สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น EP 2 นะคะต่อจากเมื่อเช้านี้นะคะ ตอนนี้คิมก็ยังอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ อยู่โซนวัดเขาพระนะคะ ซึ่งจะเลยวัดเขาพระประมาณ วันนี้นะคะ เลยวัดเขาพระประมาณ 100 เมตรได้นะคะ นี่นะคะ อยู่หมายนี้นะคะ คิมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศ ยาม 9 โมงกันนะคะ ตอนนี้คิมได้ลงมาอยู่ริมน้ำแล้วนะคะ ริมเขื่อนแล้วนะคะนี่นะคะ จะมาดูจ้อยตกปลากันนะคะ ไปชมรับชมกันเลยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ นี่ก็ คิมได้ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ มาที่หมายตกปลาของจ้อยแล้วนะคะ นี่นะคะจ้อยได้หมายนี้นะคะนี่ ซึ่งวัดเขาพระก็จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่นะคะ เนี่ยเราจะเห็น อันนี้สีขาวๆนะคะเดี๋ยวคิมจะ ให้ดูนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ หมายวันนี้นะคะคิมจะอยู่เลยวัดเขามาประมาณสัก150 เมตร150 เมตรได้นะคะ นี่นะคะเนี่ย วัดเขาพระก็จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่นะคะ ก็จะมีพี่ๆนาๆนักตกปลานะคะ นี่นะคะ มากางเต็นท์ตกกันค้างคืนนอนกันเนี่ยนะคะ นี่นะคะ เป็นตลอดระยะนะเป็นระยะระยะเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ ด้านขวามือของคิมนะคะ นี่นะคะ จะมีพี่ๆนาๆนักตกปลานะคะ นี่นะคะ ขออภัยนะต้องขออภัยนะคะ ไม่ได้เอา ที่ ตั้งกล้องมานะคะ มือมันก็จะสั่นหน่อยนะคะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็ เป็นบรรยากาศ นี่นะคะ ยาม9 โมงนะคะนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เบ็ดของจ้อยนะคะ ที่จ้อยวางเบ็ดไว้แล้วนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆลมพัดเย็นมากๆครับนะคะจ้อยก็ กางเต็นท์มาเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะจ้อยทำเต็นท์ไว้นี่แล้วนะคะ นี่หมายรับก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ จะมีพี่ๆนะนักตกปลานะคะ มาตกปลากันเยอะเลยนะคะ ด้านซ้ายมือของคิมนะคะ นี่ จะให้ท่านผู้ชมดูนะคะนี่นะคะจะด้านซ้ายมือคิมก็จะมีพี่ๆนะนักปลามากางเต็นท์กันตกปลากันนะคะนี่นะคะ ซึ่งเราจะเห็นนะคะ สะพานกลางเขื่อนนะคะ นี่ท่านผู้ชมนี่ จะมีสะพานกลางเขื่อนเลยนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ ลานกลางเขื่อน ฝั่งนู้นนะคะจะเป็นหมู่บ้านมะนาวหวานนะคะ เป็นไงบ้างบรรยากาศดีมากๆลมพัดเย็นๆนะคะนี่ครับเราก็จะเห็นคลื่น เดี๋ยวเราจะไปดูกันตั้งแต่จ่อยตั้งแต่เช้านะคะจ่อยจะได้ปลากี่ตัวนะคะคิมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะคะไปดูปลากันนะคะวันนี้จ่อยได้ปลากี่ตัวนะคะ นี่น้ำใสๆ นี่นะคะจ่อยได้ปลา2ตัวนะคะนี่ นะคะ แต่เช้ามานะคะ ได้ปลา2ตัว บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ นี่คิมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมา รับชมแล้วนะคะนี่นะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โซนเขาพระนะคะบรรยากาศดีมากๆหมายดีมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะสามารถกางเต็นท์ตกปลากางเต็นท์เล่นน้ำได้ตลอดเลยนะคะนี่นะคะ จะมีพี่ๆนานานักตกปลานะคะเดี๋ยวคิมจะซูมให้ดูอีกทีนะคะนี่นะคะนี่ กางเต็นท์ตกปลากันสบายเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ สำหรับด้านขวามือของคิมนะคะต่อไปก็จะ ดูด้านซ้ายมือของคิมนะคะนี่นะคะ นี่จะมีพี่นะ ท่านนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่กำลังมองหาพื้นที่ตกปลาพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะคิมก็ขอเชิญชวนเลยนะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ หมายสวยๆหมายธรรมชาตินะคะใครที่ชอบ หมายธรรมชาติสวยๆนะคะนี่นะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะคิมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าคิมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมกันใหม่นะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านและพี่ๆนานา FC ทุกท่านนะคะที่เข้ารับชมแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจคิมตลอดมาเลยนะคะคิมต้องบอกว่าถ้าไม่มีท่านผู้ชมทุกท่านไม่มี FC ทุกท่านนะคิมก็คงจะไม่มีวันนี้นะคะ รู้สึกมีกำลังใจมากนะคะที่จะทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้คิมต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย